สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะหน่องจะมารีวิวขนมเค้ก กล้วยหอมนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะหน่องเคยทำขายจะเป็นสูตรแบบนึ่งก็คือหน้าจะแตกเลยแล้วก็หน่องก็จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะใส่เป็นแป้งสีขาวล้วนๆนะคะแต่พอมาตั้งแต่เอ่อ ตั้งท้องนะคะเวลาจะกินอะไรหน่องก็จะพยายาม ใส่ส่วนผสมที่มีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะถ้าจะกิน คาร์โบไฮเดรตเราก็จะต้องผสม แป้งโฮลวีตนะคะหรือแม้กระทั่งอย่างหน่องทานข้าวก็จะเป็นข้าวหอมมะลิแต่ว่าต้องผสมคีนัวเข้าไปด้วยเพราะว่าคีนัวจะมีโปรตีนค่อนข้างที่จะสูงหรือจะเรียกว่า superfood นะคะก็คือเป็นเป็นส่วนผสมที่ทำให้เราได้เพิ่มโปรตีนโดยที่เรากินคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะอย่างเวลาทำขนมนะคะอย่างหน่องเอ่อจะทำประจำก็จะเป็นวัฟเฟิล แป้งโฮลวีตนะอันนั้นก็คุณสามีก็จะกินอันนั้นจะเป็นแบบไม่ผสมอะไรเลยนะคะแต่พอเวลาทำขนมปังขนมอบนะคะหรือแม้กระทั่งวันนี้ทำขนมเค้ก ก็เลยลองใส่แป้งโฮลวีตเข้าไป อย่างเค้กเนี่ยก็เป็นครั้งแรกก็คือเค้ก กล้วยหอมนะคะ หน่องก็จะใช้สูตรจากตัวนี้นะคะเป็นตำราจากของแม่บ้านนะคะเป็น เบเกอรี่เมนูเตาติ้งนะคะ เตาติ้งก็คือเตาเล็กๆประมาณว่าขนมแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยประมาณนี้นะคะทีนี้ จากครั้งแรกเนี่ยที่หน่องเคยใช้ สูตรผสมที่เป็นขนมปังเวลาเราใส่แป้งหน่องก็จะมีแป้งขาวที่น้อยกว่าแป้งโฮลวีตนะคะ ก็ทำบ่อยมากๆขนมปังช่วงนี้จะกินบ่อยมากๆเพราะว่า จะหิวขนม <laughs> กินแต่ขนม ทีนี้ อย่างเมื่อคืนหน่องผสมแป้ง ขนมเค้ก กล้วยหอมนะคะเรามีกล้วยหอมที่เหลือๆซึ่งอย่างสามีหน่องอ่ะไม่กิน ฝรั่งเขาจะไม่กินกล้วยกล้วยหอมเละๆเขาจะกินแบบห่ามๆนะพอเหลือมันยังไม่ได้เละมากนะหน่องก็ทิ้งไว้ประมาณห้าวันเนาะเอามาเอามาเตรียมไว้แล้วก็ เช็คสูตรที่เราจะลงนะหน่องก็ลงเป็นสูตร ขนมเค้ก กล้วยหอมนะคะ ก็ได้สูตรกำลังดีเลยใส่ใส่ประมาณสองร้อยกรัมนะกล้วยหอมมันมีกล้วยอยู่สองลูกนะ แล้วทีนี้หน่องก็ใช้แป้งอะตามสูตรเขาเขาจะใส่แป้งขาวนะแป้งเค้กหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมทีนี้เราลองครั้งแรกหน่องก็เลย ใส่แป้งโฮลวีตสักแปดสิบกรัมก็แล้วกันเนาะก็คือสัดส่วนก็คือแป้งโฮลวีตจะน้อยกว่า แป้งขาวนะคะสัดส่วนแป้งขาวคือหนึ่งร้อยกรัมนะทีนี้พอทำเสร็จแล้วนะอยากให้เพื่อนๆดูว่ามันเลิศมากมันดีจริงๆนะคะแล้วกินแล้วด้วยสามีหน่องเนี่ยจัดไปแล้วสองถ้วยนะคะสูตรหนึ่งจะทำได้ทั้งหมดสิบสองถ้วยนะซึ่งหน่องก็เรียบร้อยไปแล้วนะ สองถ้วยเหมือนกัน แล้วก็ ถ้วยคัพเค้กนะ ทั่วไปนะ ที่ที่เราหาซื้อได้ในขนาดมาตรฐานทั่วไปนะคะ แล้วที่เห็นสีดำๆอันนี้ไม่ใช่ลูกเกดนะคะ หน่องใส่แคนเบอรี่นะคะ แคนเบอรี่จะเป็นผลไม้อบแห้งชนิดหนึ่งที่ที่กรรมวิธีเดียวกับลูกเกดแต่ความหวานเขาจะ น้อยลงกว่าลูกเกดนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวเข้ามานะคะ นี่แหละกินอะไรก็จะต้องคำนึงนะ ถ้าเราถ้าเรารู้จักจัดสรรเรื่องกินนะ เราก็จะ ไม่อ้วนง่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู texture ที่ที่หน่องที่หน่องทำเสร็จแล้วนะ อันนี้เย็นตัวแล้วหน้าเขาก็หน้าขนมก็โอเคมากๆเลยนะคะ ก็คือหน่องก็ใส่แคนเบอรี่ไปประมาณที่เห็นนะคะ เ เดี๋ยวเรามาแวะดูไส้ในกันนะคะ นี่นะคะ ไส้ในขนมนะคะ เนื้อ texture ดูสิคะ ขนมเค้กกล้วยหอม ซึ่งตอนแรกเนี่ยหน่องใส่แป้งอย่างที่บอกแป้งโฮลวีตไปด้วย เดี๋ยวรอบหน้าทำใหม่ เราก็อาจจะผสมแป้งโฮลวีตในจำนวนที่มากกว่าแป้งขาว เพื่อที่จะ ลด การที่จะเปลี่ยน คาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็วนะคะ โดยแป้งเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็คือ โฮลวีตนั่นเองนะคะ ก็ มันก็เลิศจริงๆนะ อันนี้พอเราผสมแป้งเสร็จเราก็ทิ้งไว้นะคะ กลางคืนน่ะ ก็คือผสมช่วงกลางคืนแล้วก็วันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็มาทำ ก็คือสูตรเขาให้ทิ้งข้ามคืนนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าใครทำตอนกลางวันก็ทิ้งสักแปดชั่วโมงเป็นต้นไปแล้วมันก็จะฟูนะคะ ถ้าเป็นแป้งเค้กล้วนๆนะมันฟูหน้ามันจะแตกแบบ คล้ายๆขนมถ้วยฟู แต่ก็คือไม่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 เป๊ะเท่าขนมถ้วยฟู ทีนี้อันนี้นะคะ มันฉ่ำมากเนี่ยหน่องวางไว้สักพักเอ่อประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ มันฉ่ำมากเลยอะค่ะ มัน ไม่ผิดหวังเลย นะคะ นี่นะคะ รสชาติดีมากหน่องกินแล้ว เพราะว่าสูตรนี้ ใส่ทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะ บางสูตรก็จะเป็นน้ำตาล เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ น้ำตาลไม่ขัดสีนะ แต่อันเนี้ยมันได้เลยนะคะ แล้วมันทำไม่ยากด้วยนะคะ น้องแปะสูตรไว้แล้วในคลิปเรียว แล้วก็ในโพสต์ของขนม เค้กกล้วยหอม ทำง่าย ใครชอบกินขนมอบต้องจัดเลยนะคะ จัดการเมนูนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวน้องขออนุญาตไปกินก่อนช่วงนี้ หิวขนมบ่อยมาก แล้วก็กินขนมเป็นล่ำเป็นสันโดยเฉพาะขนมอบขนมปัง ขนมเค้กนะคะ ก็ อร่อยจริงๆ อุ้ยท้องร้องเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ